นักร้องดังทนทุกข์ทรมานไม่มีใครรู้ ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงนักร้องและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับอดีตนักร้องหน้าหวานเอกพจน์วงศ์นาค ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากับบทบาทการเป็นนักร้องซะมากกว่า โดยคุณเอกพจน์โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมายหลายต่อหลายบทเพลงเลยล่ะค่ะ และล่าสุดค่ะเขาออกมาเผยถึงมรสุมชีวิตที่สุดแสนจะทรมาน ซึ่งเขาได้เล่าว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมเลยก็ว่าได้ ทำให้ต้องเบรกงานเพราะว่าป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ระยะที่ สองถึงสาม ด้วยความที่ตัวเริ่มบวมขึ้นจนคอกระดุมเสื้อติดไม่ได้ ทำให้คุณหมอตรวจดู แล้วก็ผ่าเอาชิ้นเนื้อมาตรวจ พบว่ามีเชื้อมะเร็ง รักษาเลย ก็เลยให้เคมีบำบัดถึง สิบสอง ครั้ง แล้วก็ต้องระวัง เพราะว่าเราให้คีโมมันจะมีผลข้างเคียง ทำให้ภูมิต้านทานต่ำลงโอกาสที่จะได้รับเชื้อหรือโอกาสที่จะป่วยอย่างอื่นมันค่อนข้างจะรวดเร็ว ซึ่งคุณหมอได้เผยถึงสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งว่าปกติตนพักผ่อนน้อย เป็นคนค่อนข้างเครียด และอาจจะเกิดจากการผิดปกติของเม็ดเลือดขาว ซึ่งเกิดขึ้นได้สำหรับผู้ชายอายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบ ปี ก็ต้องคอยตรวจ ซึ่งคุณเอกพจน์นะคะได้เผยว่าตนเองไม่กลัวความตาย แต่กลัวที่จะต้องจากจากคนที่รัก จากคนที่ผูกพัน และเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังมากกว่า แต่แล้วก็ยังมีข่าวดีค่ะ เมื่อตอนนี้คุณเอกพจน์ได้ออกมาเล่าว่า อาการป่วยนั้นหายเป็นปลิดทิ้งแล้ว เขาได้เล่าไว้ว่าช่วงแรกๆไปพบคุณหมอทุกสามเดือน ทุกหกเดือนและทุกหนึ่งปี ซึ่งตนคิดว่าการเป็นโรคนี้เหมือนเป็นเวรเป็นกรรม คนที่เป็นมะเร็งเขาบอกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม ก็ต้องยอมรับสภาพไป ทำให้มันผ่านมาให้ได้ เพราะคนที่อยู่ข้างตัวเราและคุณแม่ และครอบครัวกับภรรยาให้กำลังใจกับเราตลอดรวมถึงคนรอบข้างหลายๆคนก็ให้กำลังใจ ที่สำคัญเวลาเราอารมณ์ฉุนเฉียว พอมานั่งนึกถึงก็สงสารคนรอบตัวที่เขาต้องมารองรับอารมณ์ของเรา ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยหายแล้ว